มาเรื่องที่ติดค้างกันไว้เมื่อกี้นี้นะคะ หญิงพูดถึงหนึ่งในสมาชิกของ (G)I-DLE อย่างซูจินนั่นเองถูกยกเลิกสัญญาเรียบร้อยค่ะ ถือเป็นข่าวร้ายไม่น้อยสำหรับแฟนๆ เกิร์ลกรุ๊ปวง (G)I-DLE นะคะ ที่มีหนึ่งในสมาชิกคนไทยอย่างมินนี่นิชา เพราะล่าสุดค่าย Cube Entertainment ต้นสังกัดแถลงยืนยันยุติสัญญากับซูจิน หรือซอซูจิน อดีต main dance ของวง หลังจากล่าสุดตำรวจสรุปผลสอบกรณีเธอถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมบูลลี่เพื่อนสมัยเรียนแล้วว่า ผู้กล่าวหาไม่ได้กระทำความผิดฐานปล่อยข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริง กรณีร้องเรียนว่าซูจินมีพฤติกรรมรังแกเพื่อนร่วมโรงเรียน เป็นที่มาให้ค่าย Cube Entertainment แถลงในครั้งนี้ว่า ขอเคารพในผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และขอยุติสัญญาที่มีกับซูจิน หลังจากที่เธอคนนี้ต้องพักกิจกรรมทั้งหมดตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว ถัดจากที่ถูกร้องเรียนถึงพฤติกรรมบูลลี่ ก่อนจะอำลาวง (G)I-DLE เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยหลังการอำลาวงของซูจิน ทางสังกัดยืนยันว่า (G)I-DLE จะเดินหน้าต่อกับ 5 สมาชิกที่เหลือ ล่าสุดทางวงก็เพิ่งปล่อยทีเซอร์เตรียมคัมแบ็กกับอัลบั้มชุดแรกในวันที่ 14 มีนาคมนี้